ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานเครื่อง HK สี่ร้อย นี่คือเครื่อง Syringe pump อันชาญฉลาด สามารถดูคำแนะนำการใช้งานได้ที่ด้านบนของตัวเครื่อง หรือสามารถดูการใช้งานเบื้องต้นจากคู่มือ Quick Start Guide ดึงด้ามดันยาไปด้านหลังจนสุด จากนั้นดึงตัวยึดกระบอกฉีดและหมุนไปด้านขวา เก้าสิบ องศา ติดตั้งตัวกระบอกฉีดยา ดูให้แน่ใจว่าตัวกระบอกฉีดยานั้นได้วางลงล็อกพอดี กดตัวล็อกค้างไว้ และดันด้ามดันยาให้ชิดลูกสูบของกระบอกฉีดยา กดปุ่ม Power ค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาทีเพื่อเปิดเครื่อง ระบบเช็คตัวเองอัตโนมัติจะโชว์บนหน้าจอของเครื่อง ทางด้านหน้าของตัวเครื่อง จะมีปุ่มกดชนิดตัวเลขต่างๆ กดปุ่มย้อนกลับเพื่อเข้าสู่หน้าการเลือกโหมด เราจะเห็น Rate Mode Time Mode Body Weight Mode ในกรณีนี้เราจะใช้งาน Rate Mode ใส่ค่า Syringe Rate ที่เราต้องการ ในกรณีนี้จะใส่ สิบ มิลลิลิตร ใส่ค่า วี ที บี ไอ ยี่สิบ มิลลิลิตร จากนั้นกดปุ่ม Enter เพื่อยืนยันข้อมูล กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มการทำงาน ถ้าต้องการใช้โหมด Bolus กดปุ่ม Bolus ค้างไว้ เมื่อปล่อยมือจากปุ่มกด ระบบจะกลับไปใช้งาน Flow Rate ที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ ถ้าจำเป็นต้องใช้งานโหมด Auto Bolus กดปุ่มหยุดแล้วไปที่หน้าการตั้งค่า กดปุ่มเลขสี่เพื่อเข้าสู่การตั้งค่า Bolus ที่หน้าการตั้งค่า Bolus กดปุ่ม Bolus วี ที บี ไอ และใส่ค่า วี ที บี ไอ ตามต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ย้อนกลับ แล้วดำเนินการ Auto Bolus โดยการกดปุ่ม Bolus เพียงครั้งเดียว กดปุ่ม Stop และกดปุ่มเลขสาม เพื่อจบการทำงาน